อาจารย์ฮะ
ครับ
สมมติการจะจัดฮวงจุ้ยที่บ้าน ไม่ต้องทุบเอาน้ำตกน้ำตกอะไรมาวางช่วยได้ไหมฮะ
โอเคเอ่อฮวงคือลมนะครับจุ้ยคือน้ำฉะนั้นน้ำตามหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคลาภ ฉะนั้นการที่วางน้ำในบ้านเนี่ยถือว่าเป็นการดึงโชคลาภเข้ามาแต่ก็ต้องวางให้ถูกวิธีเราอย่าลืมว่าน้ำเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวถ้าเกิดเราไม่ได้วางตำแหน่งโชคลาภเราไปวางตำแหน่งเจ็บป่วย
อืม
อืม
มันก็ไปกระตุ้นพลังงานด้านการเจ็บป่วย
อืม
ให้มันส่งผลขึ้นมา
ยังไงที่เป็นตำแหน่งจะปวดเสื่อม
คือคือเอ่อถ้าเอาละเอียดเนี่ยก็ต้องเอาเข็มทิศจีนวัดเอ่อผม เอ่อเรียนทางรายการแล้วก็บอกท่านผู้ชมไว้ว่า ที่ที่สามารถจะวางน้ำได้โดยที่ไม่ส่งผลกระทบนะคือวางแล้วแบบ happy สบายใจ
อ่าอ่าอ่า
ทิศเหนือเนี่ยวางได้
อืม
ทิศตะวันออกเนี่ยวางได้ทิศตะวันออกเฉียงใต้วางได้ทิศตะวันตกวางได้สี่ทิศเนี้ยวางแล้วปลอดภัย
อืม อืม
ถ้านอกเหนือจากสี่ทิศนี้ ต้องดูโดยละเอียดว่ามันดีหรือไม่ดี
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่บ้านเนี่ยเวลามีบางคนซื้อบ้านใหม่ๆชอบไปขุดบ่อขุดสระเล็กๆ
ครับ
เขาบอกขุดแล้วอย่าถม ถมแล้วจะถมเงินถูกต้องไหมฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกอะคือน้ำเนี่ยสระเนี่ยมันเป็นน้ำไงแล้วบางทีไปถมแล้วบางทีก็ไม่รู้เอาดินอะไรไปถมนะ
อืม
อืม
ถมขึ้นมาแล้วมันมันเหมือนกับเป็นสิ่งปฏิกูลนะ
อืม
ถมแล้วก็เจ๊งเลยก็มีอันนี้ก็เคยเห็นมาละ
ต้องถมดีๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ต้องเลือกทรายดีๆหรือยังไงฮะ
ก็คือต้อง คือคือตอนขุดเดี๋ยวขุดดีมากเลย
อ่า
ตอนถมเนี่ยเหมือนกับว่าเอาพวกอิฐแตกหินแตกหรืออะไรไม่รู้คือถมก็คือถมเข้าไปอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ไม่ได้ดูว่ามันมันดีหรือไม่ดี
อ๋อ อืม
มันก็มันก็ส่งผลไม่ดีกับบ้านอยู่แล้วอันนี้มันเป็นพื้นฐานของฮวงจุ้ย
อืม
ตอนนี้คนที่อยู่คอนโดทาวน์เฮาส์หรืออะไรตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะจัดฮวงจุ้ยที่บ้านให้ดีๆ